ซุนกวนเป็นหนึ่งในผู้นำสำคัญในช่วงยุคสามก๊กของจีน และเป็นผู้ก่อตั้งและปกครองอาณาจักรง่อก๊ก ซุนกวนเป็นบุตรชายคนเล็กของเกียน และน้องชายของซุนเซ็ก หลังจากที่ซุนเซ็กเสียชีวิต ซุนกวนได้รับการสืบทอดอำนาจ และปกครองดินแดนทางใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียง ซุนกวนมีความสามารถในการปกครองและการทูต ซึ่งช่วยให้เขามีความสามารถสร้างพันธมิตรกับเล่าปี่และขงเบ้ง เพื่อเอาชนะโจโฉในศึกเซ็กเป๊ก ซึ่งเป็นหนึ่งในศึกที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของจีน หลังจากที่ชัยชนะในเซ็กเพ็ก ซุนกวนได้สถาปนาอาณาจักรง่อก๊กขึ้นในคริสตศักราช 229 และครองราชย์ในฐานะจักรพรรดิแห่งง่อก๊ก จนกระทั่งถึงแก่สัญกรรมในปีคริสตศักราช 252 ซุนกวนเป็นผู้นำที่มีความเฉลียวฉลาด และมีความสามารถในการรักษาความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรง่อก๊กตลอดช่วงเวลาที่เขาปกครอง